เอ่อส่วนมากเราจะเห็นคานที่มันเป็นสม่ำเสมอ แล้วก็น้ำหนักมันก็จะลงตรงกลางใช่ไหม ในการที่เราจะเช็คว่าคานสม่ำเสมอหรือคานหนึ่งอันเนี่ยน้ำหนักมันจะลงตรงไหนนะครับ เราก็ใช้วิธีการ วางนิ้วก็ได้เนี่ยแล้วก็ค่อยๆเลื่อน อย่างนี้น้องๆรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นไม้เมตรหนึ่งอันเนี่ยน้ำหนักมันลงที่ห้าสิบใช่ไหมครับ อันนี้ถ้าเราอยากเช็คล่ะ สมมติว่าไม่รู้ว่าไม้เมตรนี่มันสม่ำเสมอไหมคำว่าสม่ำเสมอคือเนื้อมันเท่ากันตลอดอันไหมนะ ก็ให้เช็คจากการวางนิ้วแล้วก็เลื่อนเลื่อนอย่างนี้เรื่อยๆค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนนิ้วคานมันจะ balance ตัวเองนะครับ สุดท้ายปุ๊บเราไปจบตรงไหนแล้วคานสมดุลนั่นแปลว่าน้ำหนักลงตรงนั้น ซึ่งไอ้ไม้เมตรเนี่ยก็ลงที่ห้าสิบ อย่างที่เราเรียนกันมาถูกไหมฮะเออนั้นเวลามีคานปุ๊บหลายคนก็จะเขียนเลยว่า เอ็ม จี ลงตรงกลาง แต่ข้อต่อไปนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ เอ็ม จี ไม่ลงตรงกลาง อันนี้เป็นโจทย์ สอวนนะ ต้องอ่านโจทย์แล้วระมัดระวังนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า เอ็ม จี มันจะลงตรงกลางเสมอไป เขาบอกว่า ท่อนวัตถุ A นะครับท่อนวัตถุ เอ บี มวลไม่สม่ำเสมอยาว สาม แอล มวลไม่สม่ำเสมอเขาขีดมาให้ด้วยแปลว่า เอ็ม จี อาจจะไม่ลงตรงกลาง ห้อยปลายเชือกทั้งสองข้างให้วัตถุอยู่ในสมดุล โดยที่ ท่อนวัตถุวางตัวในแนวระดับก็คืออยู่ในแนวราบพอดีไม่มีอะไรเฉียงนะครับ เอ่อเพราะว่าแรงตึงเชือกที่ปลาย A เท่ากับ T แต่ปลาย B ไม่ได้บอก B ไม่ได้บอกต่อมานำเชือกด้าน A ออกและนำลิ่มมาค้ำยันแทน ตัดเชือกทิ้งแล้วเอาอะไรมาวางแทนนะครับ ปรากฏว่าคานยังอยู่ในแนวสมดุลและวางตัวในแนวระดับอืม และเชือกที่ปลาย B เท่ากับ T แทน อันนี้เคสที่หนึ่ง อันนี้เคสที่หนึ่งนะ อันนี้เคสที่สอง เอออ่ะก็อันนี้ถ้ามันสมดุลแล้วทีนี้มันก็ต้องมี เอ็ม จี ลงสักตำแหน่งหนึ่งนั่นแหละใช่ไหมครับนะอันนี้เราไม่ทราบ T ที่ B ก็ให้ B เป็นจุดหมุนไป ให้ B เป็นจุดหมุนไป นี่คือจุดหมุน เนาะนี่เราไม่ทราบว่าน้ำหนักลงตรงไหนก็มันจะประมาณเยื้องมาทางซ้ายหรือเยื้องมาทางขวาก็แล้วแต่เรา นะครับอ่ะแต่ทีนี้ถ้าเราอยากรู้เขาเรียกว่าเบาะแสหรือว่าอยากรู้สิ่งที่โจทย์ใบ้มาว่ามัน เอ็ม จี จะลงปกติ เอ็ม จี ต้องลงกลางใช่ไหมมันจะลงเยื้องไปทางซ้ายหรือเยื้องไปทางขวาก็มาดูรูปนี้ รูปนี้เขาบอกว่าเอ่อถ้าเอาลิ่มมาวางใช่ไหมครับนำลิ่มค้ำยันมาวางที่ห่างจากปลาย A ไประยะ L แต่คานยาวทั้งหมด สาม แอล แปลว่าไอ้ตรงนี้คือ L ส่วนสอง ไอ้พูดผิด สอง แอล เพราะคานยาวสามไอ้ตรงนี้ L ตรงนี้ สอง แอล และอันนี้ยังอยู่ได้สมดุลนั่นแปลว่า เอ็ม จี มันน่าจะค่อนไปทางขวาไหมนะ เออ หรือเปล่า W แล้วกันเนาะเป็น weight ถ้าหนูเขียน W ถ้าน้องๆเขียน W แล้วก็ไม่ต้องคูณ G นะ ดับเบิลยู จี ไม่ค่อยเห็นนะครับ W คือ weight มันคือ เอ็ม จี แล้วถ้าเขียน เอ็ม จี ก็เขียน เอ็ม จี แต่ถ้าเขียน W ก็ไม่ต้องใส่ G นะครับอือฮึ แปลว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย W มันต้องเยื้องไปทางขวาหรือเปล่าเออเพราะว่า ลิ่มมันค่อนมาทางซ้ายใช่ไหมครับ W ก็อาจจะอยู่ทางขวาไอ้นี่มันจะได้สมดุลเนี่ยโมเมนต์ตามโมเมนต์ทวนมันจะได้สมดุลอันนี้คือแค่เบาะแสเฉยๆนะฮะคือแค่สิ่งที่โจทย์ใบ้ แต่น้องจะสมมุติไปเลยก็ได้ไม่ผิดนะครับอ่ะพี่น้องสมมุติว่าให้ตรงนี้เป็น x ก็คือ W อยู่ห่างจากลิ่มเอ่ออยู่ผิดอยู่ห่างจากไอ้จุด B ปลายด้าน B มาเป็น x ไอ้นี่ก็ต้อง x เหมือนกันนะ W ต้องอยู่ที่เดิมนะอ่าถ้าตอนแรกมันอยู่ห่าง x ตรงนี้ก็ต้อง x นะตำแหน่งที่น้ำหนักลงไม่ได้เปลี่ยนได้ไม่ได้นะครับหมายความว่าในในคานหนึ่งหนึ่งเนี่ยในคานอันหนึ่งเนี่ยมันก็จะต้องมีน้ำตำแหน่งที่ เอ็ม จี ลงที่เดียว นะครับผมอ่า แต่อาจจะศูนย์กลางมวลหรืออาจจะตรงศูนย์กลางตรงกึ่งกลางหรือไม่กึ่งกลางก็ได้เข้าใจไหมในเคสนี้ไม่กึ่งกลาง อ่ะมาดูเคสที่หนึ่งก่อนก็ตั้ง m ทวนเท่ากับ m ตาม m ทวนก็คือ w อันนี้จุดหมุนเนาะ w คูณแล้วบางคนงงว่าตรงไหนทวนตรงไหนตามเนี่ยถ้าสมมติน้องมีคานอย่างนี้ ใช่ไหม มีคานอย่างนี้ไอ้ W เนี่ยมันดึงอันนี้จุดหมุน ไอ้ตัว W มันดึงลงอย่างนี้เห็นไหมอันนี้มาทำให้คานหมุน ทวนเข็มแต่ไอ้เจ้า T เนี่ยแรงตึงเชือกอันเนี้ยมันดึงขึ้น ใช่ไหมฮะจุดหมุนอยู่นี่นะมันดึงขึ้นการดึงขึ้นนี่แปลว่าทำให้คานหมุนตามเข็ม นั้นเวลาตั้ง m ทวนตั้ง m ตามเนี่ยก็ดูตามเข็มทวนเข็มอันนี้อ้อมจุดหมุนมานี่คือทวนนะครับทวนก็คือ W คูณ x ฝั่งนี้ดึงคานให้กระดกขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับก็เป็น T คูณทั้งหมดนี่สาม สาม L ก็เป็นโมเมนต์ตามเนาะตามเข็ม T คูณ สาม L นะนี่ทำอะไรได้ไหมทำอะไรไม่ได้ก็ติดไว้ก่อนนะครับผมต่อไปมาดูเคสที่สองเคสที่สองโจทย์ถามว่าอะไรเนี่ย เออถามว่าวัตถุมีน้ำหนักเป็นกี่เท่าของ T W ส่วน T เท่ากับเท่าไหร่ นะครับอ่ะ เคสที่สองน้องให้จุดไหนเป็นจุดหมุนก็ให้ตรงริมนี่เป็นจุดหมุนจะได้ไม่ต้องคิดแรงที่ริมกระทำ นะครับตรงนี้เป็นจุดหมุนนะ ใครทวนใครตาม W จุดหมุนอยู่นี้ แต่มันอยู่ดึงลง ตาม T T ดึงขึ้น ทวนนะครับ ตาม W คูณ ห่างตรงนี้มาเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่ไปใช้ x นะต้องวัดจากจุดหมุนนะครับ ทั้งหมดนี่ สอง แอล ข้างล่างนี้ก็เหลือ สอง แอล ลบ x M ตาม ไอ้อันนี้ตาม อันนี้ตามใช่ไหม W นี่คือตามเข็ม W คูณ สอง L ลบ X นะ M ทวนปึ๊บ T คูณวัดจากจุดหมุนไป สอง L อือฮึ ทีนี้น้องมาดูนี่ W คูณ X มันมีค่าเป็น สาม ที แอล ถ้าน้องกระจายเข้าไปนี่จะได้เป็นอันนี้ สอง ที แอล เท่ากับ สอง ดับเบิลยู แอล สอง ที แอล เท่ากับ สอง ดับเบิลยู แอล แล้วก็ลบกับ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ทีนี้เนี่ย ไอ้เจ้า ดับเบิลยู เอ็กซ์ มันคือ สาม ที แอล ก็เป็น สอง ที แอล เท่ากับ สอง ดับเบิลยู แอล ลบ สาม ที แอล สาม ที แอล ย้ายไปกลายเป็น ห้า ที แอล เท่ากับ สอง ดับเบิลยู แอล ตัด L ตัด L ใช่ไหมครับเขาถาม W ส่วน T ในข้าง ห้าส่วนสอง เท่ากับ W ส่วน T มัน W ส่วน T ตอบ สองจุดห้า เท่า โอเค นะครับ